สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการเปลี่ยนไส้แบตเตอรี่ของสว่านไร้สายนะครับ ก็คือตอนนี้สว่านไร้สายของผมตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่เสื่อมแล้วนะครับ เวลาชาร์จเสร็จแล้วก็เวลาใช้งานตัวสว่านจะไม่ค่อยมีแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ นี่ผมลองเปิดนะครับ แล้วก็จับ สว่านก็จะหยุดนะครับ ก็คือจะไม่มีแรงเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ไส้ด้านในนะครับ เสื่อมสภาพ เดี๋ยวเรามาแกะเปลี่ยนไส้ด้านในของตัวแบตเตอรี่กันครับ การแกะเปลี่ยนไส้แบตเตอรี่นะครับ ด้านใต้นะครับ ก็จะมีน็อตอยู่สามตัวนะครับ ให้เราแกะน็อตออกก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไส้แบตเตอรี่ด้านในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวไส้แบตเตอรี่ก็ตอนนี้ครับแบตเตอรี่นะครับจะมีอยู่สามก้อนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนไส้แบตเตอรี่นะครับ โดยใช้แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ ขนาด สามพัน มิลลิแอมป์ส่วนวิธีการเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะทำการแกะแบตเตอรี่เดิมออกก่อนนะครับ แกะตัวเทปที่รัดออกก่อนนะครับ พอแกะตัวเทปออกแล้วนะครับ ให้เราเฉือนตัวขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ ทั้งสามก้อน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราแยกขานี้ออกจากแบตเตอรี่นะครับ ด้านท้ายนะครับ แล้วแกะนี้หนึ่งก้อนนะครับ อันนี้ผมก็แกะแบตเตอรี่ออกมาหมดแล้วนะครับ ทั้งสามก้อน หลังจากที่เราถอดแบตเตอรี่ออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการประกอบแบตเตอรี่นะครับ ก่อนการประกอบแบตเตอรี่นะครับ ให้เราเอาแบตเตอรี่นะครับ มาเชื่อมตะกั่วนะครับ ที่ตัวแบตก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเชื่อมตัวตะกั่วที่ตัวแบตแล้วนะครับ จะทำให้เราทำงานได้ง่ายนะครับ นี่ก็คือแบตเตอรี่สามก้อนเชื่อมตะกั่วไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะทำการประกอบ บี เอ็ม เอส เข้ากับตัวแบตเตอรี่นะครับ หลังจากที่เราประกอบนะครับ ให้เราทำการประกอบขั้วของ บี เอ็ม เอส ขั้วบวกนะครับ ขั้วของแบตเตอรี่เข้ากับ บี เอ็ม เอส นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเชื่อม ติดตัวขา บี เอ็ม เอส นะครับ ติดกับขั้วของแบตเตอรี่ ให้เราทำการจับสายนะครับ แล้วก็เอาตัวแบตเตอรี่นะครับ ประกอบเข้ากับตัวกล่องของแบตเตอรี่นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการประกอบขั้ว บี เอ็ม เอส นะครับ เข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ทำการประกอบขั้วบวกกับขั้วลบแบตเตอรี่เข้าด้วยกันนะครับ หลังจากที่ทำการเชื่อมต่อเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับ ให้ให้ทำความสะอาดนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ทำการประกอบฝาครอบแบตเตอรี่ลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบแบตเตอรี่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมทำการประกอบแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการประกอบแบตเตอรี่เข้าไปในตัวสว่านไร้สายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองทดลองดูว่ากำลังจะมีเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่ผมบีบนะครับจับนะครับ เห็นไหมครับ สว่านนี่ก็จะมีกำลังเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมที่บีบแล้วก็หยุดเลยนะครับ นะครับ ก็จะแรงนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนไส้แบตเตอรี่นะครับ ของตัวสว่านไร้สายนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ